เที่ยวจีนใช้เน็ตแบบไหนดี หลายคนนะคะ หลังไมค์มาถามพวกเราสองคนเยอะมากเลยเนอะว่าจะไปเที่ยวจีนเนี่ยจะใช้เน็ตอย่างไรดีนะคะ อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองว่าคุณจะได้คำตอบอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนต้องรู้ก่อนนะว่าการไปเที่ยวต่างประเทศเนาะหรือว่าประเทศจีนเนี่ย
อืม อืม อืม
มันมีการใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากหลากหลายรูปแบบ ซึ่งจอยจะขอแบ่งเป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Travel SIM หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักว่า SIM to Fly หรืออะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งไอ้ซิมแบบเนี้ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้เนี่ยมันคือเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วเราก็ต้องคอยเปลี่ยนซิมสลับกับซิมที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเพื่อให้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ต่างประเทศได้
อืม ใช่ ๆ ซึ่งโดยประสบการณ์ของเราสองคนนะ เราก็รู้สึกว่าการใช้ Travel SIM อะมันไม่ค่อย
อืม
work เลยทุกคนเพราะว่ามันจะต้องคอยถอดซิมถอดเข้าถอดออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช
แล้วบางทีคือแบบเคยเจอแบบกระเด็น
่
แล้วก็หล่นไปตรงไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นในแบบนี้เราก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ
ใช่
ก็เลยตัดทิ้งไป ในแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือ roaming ค่ะทุกคน ในช่วงที่เวลาเราไปจีนมา สองสาม ครั้งแล้วนะคะ
อืม
เราอะเลือกใช้การเปิดแบบ roaming roaming ก็คือการเปิดสัญญาณนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์เลย คือใช้เบอร์เดิ่ม
ใช
แต่ว่ามันจะมีนิดนึงก็คือราคามันจะแรงที่สุด คือราคามันจะสูงที่สุดนะคะ ในช่วงระหว่างตอนที่เราอะกำลังวางแผนไปเฉิงตูรูทแบบอุทยานสีดารุณี
อืม
ปี้เผิงโกตากูปิงชวน คือเก็บทุกอุทยานเอาง่ายๆ และ key คือการไปด้วยตัวเอง เราก็เลยได้ค้นพบวิธีใหม่ค่ะทุกคน
อืม
เราได้ค้นพบอินเทอ่ร์เน็ตแบบใหม่ซึ่งนั่นก็คือแบบที่สามนะคะ
ใช ใช่ นั่นก็คือแบบ eSIM ค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือ
ใช่
Electronic SIM ต้องเท้าความให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเอ้ย
อืม
Electronic SIM เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือซิมรูปแบบหนึ่งอะค่ะ
อืม
เป็นซิมแบบใหม่เนาะ ที่เวลาเราใช้งานเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนซิมเลย แค่สแกน
เออ
คิว อาร์ code แล้วก็ activate มัน แล้วก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตของประเทศประเทศนั้นได้เลย
ใช่ จริงๆ คือมันเหมือนแบบว่ามันมาตอบโจทย์ มันมาปิด pain point อันแรกอะที่เป็นซิมแบบเล็กๆ
ใช่ใช่
หรือว่าเราต้องคอย่เอาไอ้แย่ๆไปแหลมๆ
ใช ใช่
eSIM ก็คือสแกน คิว อาร์ code ใช่ไหมพี่จอย
ใช่พอเรา activate มันเนี่ย เราก็จะได้ใช้งานเครือข่ายของที่ประเทศนั้นๆที่เราอยู่เลยนะคะ
อืม อืม
ก็คือใช้งานง่ายมาก บอกไว้ก่อนเลยว่าในทริปเฉิงตูที่เราไปมาล่าสุดเนี่ย เราก็ใช้
ใช่
eSIM เนี่ยแหละในการท่องเที่ยวมันสะดวกสบายมาก
เออเออเออ จริงๆ และอย่างดีคืออีกอย่างหนึ่งที่เนยชอบคือเขาอะมีเบอร์จีนเป็นของตัวเองเว้ยทุกคน
อืมใช
เดี๋ยว่ใครที่ได้จะไปเฉิงตูเนี่ยแล้ว route อุทยานแล้วไปด้วยตัวเองนะ ทุกคนจะเห็นความสำคัญเว้ยของการที่มีเบอร์จีนนะพี่จอยเนาะเออมันช่วยชีวิตเราเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม ใช่ เออ ใช่ จริง
<laughs> เออ มีไว้ทุกคนอุ่นใจ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างว่ามันช่วยชีวิตเรายังไงใช่ป่ะอย่างเช่นแบบตอนที่ไปต้ากู่ปิงชวน
ๆอืมอ่ะ
หรือว่าต้ากู่กาเซียนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่แบบสวยมากทุกคน แต่ว่าในตอนนั้นที่เราไปอ่ะ คือเราอ่ะมีสัมภาระ
อืม
คือเราอ่ะแบกกระเป๋าเดินทางไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงต้ากู่ปิงชวนเลยนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็เอากระเป๋าอะค่ะ ไปฝากไว้ที่ตรง เอ่อ เหมือนเป็น information เป็น tourist center นะคะของที่อุทยานเนาะ
อืม
ค่าฝากกระเป๋าเนี่ยไม่มี แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่จะให้เราทำก็คือ เขาจะขอ contact ซึ่ง contact ที่สำคัญมากๆ แล้วเขาจะไม่ปล่อยให้เราผ่านไปได้ง่าย นั่นก็คือขอเบอร์จีนค่ะที่รัก
ใช่ คือ
คือตอนแรกอะคือต้อง
อืม
คือต้องแอบบอกก่อนนะว่าตอนแรกคือเราอะกะว่าจะไม่ให้
อืม
เราขี้เกียจเปิดดูว่ามันคืออะไร เราก็แค่จะขอเขียนชื่ออะไรเงี้ย
อืม
เขาก็คือไม่ยอมเนาะ ก็คือเขาอยาก
ใช่ เขาก็ไม่ยอมให้เราฝากจนกว่าเราจะให้เบอร์จีนเขา
ใช่คือแบบ ใช่เราก็เลยเอาก็ได้อันนิดนึง ขนาดมีเบอร์จีนแล้วแต่ขี้เกียจบอกก็ไม่ได้นะคะทุกคน
เออ
คือเราลองทำให้เพื่อนๆดูแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาแบบนี้เป็นตัวอย่างก็คือมีเบอร์จีนเนี่ยก็จะช่วยได้ เหตุผลเพราะอะไรพี่จอยทำไมเขาถึงต้องแบบ require ว่าแบบเราจะต้องมีเบอร์จีน
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเอาสัมภาระไปฝากเขาเนาะเขาก็ต้องการ
อืมอืม
information หรือข้อมูลที่ติดต่อเราได้กรณีว่าเฮ้ย
เออเออโทรตามไหม
โทรตามเออแบบเหมือนไปเที่ยวจะลืมกระเป๋าสัมภาระมันก็เป็นเขาไม่รู้ว่าข้างในมันมีสิ่งของมีค่าไหมอะไรเงี้ยการที่เขาจะรับผิดชอบตรงนั้นเนี่ยเขาก็อยากได้เบอร์ที่ติดต่อเราได้นะคะซึ่งการมีเบอร์จีนเนี่ยสำคัญมากเราก็แค่เขียนเบอร์ใส่กระดาษให้เขาพร้อมชื่อที่เขาสามารถติดต่อเราได้เนี่ยแค่เนี้ยเขาก็จะ
<laughs> เออแกอยู่ไหน เออ ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าอ่า เออเออ เออ ใช่ เขาก็จะยอมให้เราฝากเอางี้
ให้เราฝากแล้ว อืม
ก็คือการมีเบอร์จีนเนี่ยมันก็ปลอดภัยมาก ถ้าเทียบกับเขาไม่ยอมให้เราฝากแล้วเราต้องแบกกระเป๋า ขึ้นไปเที่ยวอุทยาน
ใช่คือถ้าไม่มีอ่ะเราไม่รู้เลยนะว่าเราอ่ะจะฝากเออ
จะไปเที่ยวยังไงขึ้นกระเช้ายังไงเออจริงจริง
เราจะฝากที่ไหนยังไงใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ละกันค่ะที่เป็นแบบแชร์จากประสบการณ์จริงใช่
ใช่ค่ะที่เราไปมาจริงๆนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะพี่จอยเออ
อืม
มันคือที่อะไร
เอ่ออันนั้นคือ Panda Valley ค่ะที่ตู้เจียงเยี่ยนอืม
เออเออ เออเออเออ
ซึ่งเอ่อตอนที่เราดูข้อมูลอ่ะ เราไม่สามารถซื้อบัตรที่ที่เมืองไทยได้เนาะ
อืม
เราต้องไปซื้อที่หน้างานเท่านั้น
ใช่ใช่
แล้วก็พอสแกน คิว อาร์ code การซื้อบัตรผ่าน WeChat
เออเออเออ
เอ่อเขาก็มี information ต่างๆให้เรากรอก แล้วที่สำคัญคือเขาให้เรากรอกเบอร์จีนด้วยทุกคน คือเราจะไม่สามารถซื้อบัตรได้ถ้าเราไม่มีเบอร์จีน
จริง คือมันมันไม่สามารถไปกด next ทำรายการต่อไปได้
อืม
คือมันมีหลายอย่างมากที่ต้องใช้เบอร์จีนเออในการจองหลายอย่างมาก
เนาะเออ จริงๆแล้วก็เลยทำให้การมีเบอร์จีนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเขาเรียกว่าสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนที่มี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยตัวเองไม่ได้ไปกับทัวร์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือสรุปก็คือสำหรับเพื่อนๆนะคะที่วางแผนจะไปเที่ยวเฉิงตู route อุทยานด้วยตัวเองนะคะ เนยกับพี่จอยก็คือแนะนำเลยว่าการมีเบอร์จีนพกไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ
ใช่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูภาพการใช้งานจริงๆนะคะ ว่าไอ้เจ้า eSIM เนี่ยมัน work ไหมมันใช้งานได้จริงไหมอะไรยังไงนะคะ จอยก็จะมาสรุปขั้นตอนในการใช้งานว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างแบบละเอียดลง
อืม
detail ลึกเลยนะคะว่า
อืม
step หนึ่ง สอง สาม สี่ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือให้ทุกคนเนาะสแกน คิว อาร์ code ที่เป็น WeChat ที่เป็น Official ของ eSender นะคะ ใน Official ของ eSender เนี่ยคือเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ซื้อเบอร์จีนแล้วก็ซื้อ eSIM ได้จากที่นี่เลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือน one stop service เลย หลังจากที่เรากด follow service account เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรากดมาที่เมนูด้านล่างตามรูปนี้เลยให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดที่เมนู a brand new number registration นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นหน้าให้เราใส่ information ของเราแบบนี้ ซึ่งก็จะได้แก่เพศนะคะ ชื่อนามสกุลของเรา เบอร์โทรศัพท์ Type of document ก็ให้เราเลือกเป็น passport เนาะ nationality ให้เลือกเป็นไทยค่ะ แล้วก็ document number เนี่ยก็ให้เราใส่เลข passport ของเรา promotion code นะคะ อันนี้ให้ทุกคนรอฟังท้ายคลิป เดี๋ยวจะจะมีโค้ดลับนะคะ เพิ่มวันใช้งานให้คุณฟรีแบบ สามสิบ วันไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาพิมพ์ verification code ตามภาพนะคะ จากนั้นพอเรา confirm ในหน้านี้นะคะ เราก็จะได้เลือกเบอร์จีนของเราแล้ว อันนี้ทุกคนก็สามารถเลือกเบอร์ที่แบบถูกใจได้เลย ใครชอบเลขเบอร์ตองเลขอะไรอย่างนี้
<chuckles> ดีจัง
ก็สามารถเลือกได้ตามที่ถูกใจได้เลยนะคะแล้วก็ค่าบริการของเบอร์จีนนะคะ
อืม อือๆ ๆ
จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดฮ่องกงดอลลาร์นะ แล้วในค่าบริการเนี้ยก็คือสามารถใช้ได้ หก เดือนเลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลของเรา กด confirm แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหน้า Service and Agreement นะคะ เมื่ออ่านจบแล้วนะคะ ก็ให้เรามาติ๊กช่อง agree with the above term and condition นะคะ ระบบก็จะพาเราไปสู่หน้าชำระเงิน ซึ่งในหน้าชำระเงินนะคะ ก็จะมี
<clears throat>
ให้เราเลือกรูปแบบการชำระเงินมากมายซึ่งในที่นี้นะจอยก็แนะนำให้ทุกคนเลือกเป็นแบบ
อืม
WeChat พอเราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทาง WeChat ของ eSender นะคะ ก็จะส่งเบอร์จีนให้กับเราใน WeChat นั่นเอง เรียกได้ว่าอันนี้แบบสะดวกสบายมาก
อืม
จากนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องมาทำส่วนที่เรียกว่า real name verification นะคะ หรือว่ามันก็คือการยืนยันตัวตนนั่นเอง ขั้นตอนก็คือง่ายมากค่ะ ให้มาที่ WeChat นะคะของ eSender เหมือนเดิม กดไปที่ My Account จากนั้นเลือก Query นะคะแล้วระบบก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเลือก Real Name Authentication นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยก็จะให้เราสแกนหน้าพาสปอร์ตของเรา ให้เราสแกนหน้าปกพาสปอร์ตของเราว่าเป็นแบบพาสปอร์ตประเทศไหนเนาะ แล้วก็หน้าพาสปอร์ตของเรา แล้วก็มีการถ่ายภาพหน้าของเรานั่นเอง
อืม สาม ส่วนนะทุกคนคือหน้าปก
อืม หน้าปก
หน้าในของพาสปอร์ตที่มีหน้าหน้าเรา
ใช่ ใช่ แล้วก็หน้าเราจริงๆ
แล้วก็สแกนหน้าเราจริง ๆ <chuckles> เออสามส่วน
ใช่ ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนนั่นเอง
ค่ะอืม
พอทำเสร็จเนี่ยก็จะต้องรอให้ระบบเขาอนุมัติสักครู่นะคะแล้วก็ถ้าข้อมูลเรียบร้อยเนี่ยตัว
อืม
WeChat ของ
อืม
eSender เนี่ยเขาจะมาส่งเขาจะส่งเป็น message มาบอกเราว่าเฮ้ยข้อมูลเรา
อือๆจบ
verify แล้วก็คือแบบ ทุกอย่างเรียบร้อยจบ
ไม่ต้องรอไปรษนงไปรษณีย์ <laughs> ไม่ไม่ต้องรอ
ใช่อยู่ใน WeChat อย่างเดียวเลยนะคะอืม
<chuckles> เออปังมากค่ะอืม
อืมทีนี้เราก็จะมาลองดูในส่วนที่เราได้ทำการ test วิธีการใช้งานจริงกันนะคะ
ใช่ ซึ่งเราไปใช้กันจริง ๆ นะทุกคน
อืม
เออ ที่ ที่นู่นอะเนาะอือ
ใช่ จอยก็จะมีการลอง
ๆ ๆๆอืม
test ด้วยการใช้แอปนะคะ อย่างแอปที่เป็นประโยชน์มาก ๆ ในการท่องเที่ยวที่ประเทศจีนก็คือ Amap
Amap อืม <chuckles>
อืม ซึ่งบอกเลยว่าก่อนไปเที่ยวจีนเนี่ยแนะนำมาก
อืม
ๆ ให้ทุกคนโหลด Amap ไว้เนาะ
จริง
เออ ซึ่งในคลิปนี้นะจอยจะไม่ได้มารีวิวเจ้าตัว Amap แบบตรง ๆ นะ แต่ถ้าใครอยากให้จอยมาแบบ
อือ ๆ ๆ อธิบายหรือสอนว่าใช้ยังไงอืม
บอกวิธีการใช้งานแบบละเอียดนะคะ ก็คือพิมพ์พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้เลยว่า Amap เนาะเดี๋ยวจอยจะมาทำคลิปเสริมต่อให้นะคะ
เออ เออ
กลับมาที่ Amap ค่ะ ก็คือจากที่จอยลองใช้เนี่ยคือคือจอยมีการเอาเบอร์จีนที่ได้มาเนี่ยไปลองใส่ดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงไหมนะ
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราใส่
อือ ๆ ๆ
verification code ซึ่งก็จะส่งมาเป็น
อืม
เอส เอ็ม เอส แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ที่ว่าเนี่ยมันจะไปส่งอยู่ในตัว message ของ WeChat ของ eSender นะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ไปกองอยู่ในนั้นหมดเลยทั้งหมด เราก็แค่ copy code ที่เราได้นะคะ
อือๆ
มาใส่ก็ปรากฏว่าเออสามารถเอามาใช้ได้ในกับเอ่อ
อืม
Amap ของเรานั่นเอง
แล้ว แล้วความพิเศษคือมันจะได้เห็นข้อมูลเยอะกว่าไหมพี่จอย
เอ่อคือเวลาเราใช้แอปต่างๆ การที่เรา verification ผ่านเบอร์แล้วเนี่ยเออมันจะทำให้เราเหมือนสามารถปลดล็อกอะไรบางอย่าง
เบอร์จีนอืม ปลดล็อกฟีเจอร์บางอย่างของ
ใช่ปลดล็อกฟีเจอร์บางอย่างในในเอแบบนั้นได้
อืม
แต่อย่างที่บอกเนาะคลิปนี้เราจะไม่ได้มารีวิวแอปนั้นแต่บอกว่า
เออเออเออ มันมีข้อดีนะทุกคนของการมีเบอร์จีน
ใช่มันมีข้อดีของการที่เรา ยืนยันตัวตนเป็นแบบเบอร์จีนได้เนาะ
<chuckles> เออ โอเคค่ะ
มาต่อกันที่ขั้นตอนการซื้อ eSIM ค่ะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ง่ายมาก
อืมอืม
เหมือนเดิมค่ะ ก็คือกลับมาที่ WeChat ของ eSender เนาะ
อืม
ให้เราเลือกไปที่ eSIM จากนั้นให้เลือกกด Mainland China ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในหน้าถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกมากมาย อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเลือกเลือกตามวันเวลาที่เราจะไปใช้งานเนาะอย่างใครเดินทาง
อืม
สามสี่ วัน ห้า วัน ก็คือมาเลือกแพ็กเกจตามวันที่เราใช้ใช้งานจริงๆได้เลย
อ่า
อืม เสร็จปุ๊บในหน้าถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีการสรุปแพ็กเกจที่เรากดเลือกนะคะ ก็ให้เราอ่านแล้วก็ confirm อีกทีนึงเนาะ ซึ่งถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ในหน้านี้ก็คือเป็นอีกหน้าหนึ่งที่สำคัญ คือเขาจะมีการบอกชัดเจนว่า
อืม
eSIM เนี่ยสามารถใช้กับโทรศัพท์รุ่นไหนได้บ้าง
อืม อ๋อ
คือเพื่อนๆบางคนยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยใช้งาน eSIM ได้ไหม ก็คือมาอ่านที่ที่หน้าตรงนี้ได้
เออเออ อ๋อเพราะว่าระบบมือถือบางคนยังไม่รองรับอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่บางคนใช้ iPhone บางคนใช้ Android อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาเช็ครุ่นที่รองรับจากตรงนี้ก่อนที่จะกดซื้อได้เลยนะคะอืม
อืมอืมอืม อืม อืม
เพื่อนๆสามารถเช็คว่าโทรศัพท์ตัวเองรองรับการใช้ eSIM ได้หรือไม่นะคะ ด้วยการกดที่แป้นโทรศัพท์นะคะ เป็นดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์หกสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ จะมีหน้าต่างที่เป็น serial number ขึ้นมา ให้เช็คว่ามีชุดข้อมูลของหัวข้อ อี ไอ ดี หรือไม่ ถ้ามีแสดงว่ามือถือของคุณสามารถใช้ eSIM ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราเลื่อนเช็คข้อมูลอะไรของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากด restock is นะคะ ระบบก็จะให้เราใส่อีเมล ซึ่งอีเมลตรงนี้สำคัญมากทุกคน คือให้เราใส่อีเมลที่เราใช้งานอยู่จริง
อืม ไม่ใช่อีเมลแบบ password ลืมจ้า
ๆเออใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอเราซื้อ
เออ
เอ่อ eSIM เสร็จเนี่ยเขาจะส่ง คิว อาร์ code มาให้ที่อีเมลนี้
มาให้เราอีเมลเอามาให้เราทางอีเมลอืม
เออ ดังนั้นอีเมลนี้สำคัญ จากนั้นเนี่ยในส่วนของ contact number เนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ไทยของเราได้ขยับลงมาตรงนี้นิดนึง ให้ทุกคนสังเกตตรงส่วนที่เป็น cost and explanation นะคะ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่าเจ้าตัว eSIM เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่อีกที่ ยี่สิบ ฮ่องกงดอลลาร์ด้วยนะ ก็คือเป็นเอฟ
อืม
วาย ไอ ให้เพื่อนๆตรงนี้นะคะ
อืม
หลังจากที่เรากรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กด the next step ในหน้าถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็น service and agreement แล้วก็อ่านอะไรข้อมูลติ๊ก agree อะไรเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลย
อืมอืม อืม
ในหน้านี้ก็จะมีตัวเลือกระบบการชำระเงินเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจะแนะนำให้ใช้เป็นเหมือนแบบเป็นตัว Apple Pay หรือว่า PayPal นะคะ ก็คือเราจะชำระเงินได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่า หลังจากที่ชำระเงินอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ระบบก็จะส่ง คิว อาร์ code ซึ่งเป็น eSIM ของเราเนี่ยมาให้ทางอีเมลของเรานั่นเอง เห็นไหมมันง่ายมากทุกคน
อืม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 
อืมจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ activate eSIM แล้วนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะแนะนำว่าตัวเครื่องเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อน ก็คือใครที่จะใช้ eSIM แนะนำว่าให้
อืม
activate eSIM ก่อนที่จะเดินทางอย่าไป activate ที่สนามบิน
จริงจริง เออ
เออ แบบอาจจะ activate ที่แบบบ้านเราก่อน ที่สนามบินบ้านเราก่อน
อืม
ระหว่างรอขึ้นเครื่องอะไรเงี้ย เตรียมตัวอะไรให้พร้อมนะคะซึ่งขั้นตอนก็คือง่ายเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมอืม
ให้เราไปที่ setting นะคะ จากนั้นกดไปที่ cellular นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอคำว่า add eSIM จากนั้นให้กดสแกน คิว อาร์ code แล้วเราก็เอา คิว อาร์ code ที่เราได้มาในอีเมลเมื่อกี้มาสแกน แล้วก็รอ activate สักครู่เดียว แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดเข้าไปปิดซิมหลักของเรา แล้วก็เปิด Data Roaming ที่ตัว eSIM ของเราด้วยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานจริงๆที่จีนนะคะ เราได้ลองใช้หมดเลยทั้ง Google ทั้ง YouTube เนาะ แล้วก็ Facebook แต่ว่า เอฟ ไอ ให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะ ก็คือ เอ่อ eSIM ของทาง eSender เนาะ เขาจะไม่ support ไม่รองรับเจ้าตัว TikTok เนาะ
อืม
เพราะเขามาจากฮ่องกง
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าอย่างเราเนี่ย เราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เวลาเราไปเที่ยวเราไม่ค่อยได้ถ่ายอะ TikTok เออ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้พวก Google อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก
คือ คือตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ คือเราไม่ได้concern เกี่ยวกับการใช้ TikTok มากเลย เพราะว่าจริงๆเราไม่มีเวลาที่จะเล่นเลยด้วยซ้ำ
อืม อืม
คือเอาจริงๆคือความสวยหน้างาน คือมันแบบว่ามันมันยังไงอะเนาะพี่จอยเนาะ
ใช่คือเอาอย่างงี้อืม
เออมันเหมือนมันไม่ว่าง มันไม่มีเวลาว่างที่จะเล่นอะเออ
เออใช่ ใช่
ประมาณนั้นเลยนะคะ
นี่ก็คือตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ใน Luckin นะคะ แล้วก็ จ่ายเงินได้ปกตินะ ผ่าน WeChat อืม เราก็ต้อง allow ให้เขาก่อน เว่ยชินเพ แล้วก็ใส่รหัส เรียบร้อย
และสำหรับใครนะคะที่ฟังเราสองคนมาจนจบคลิปนี้นะคะ เนยก็มีของขวัญพิเศษนะคะ มามอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ นั่นก็คือการแจก promotion code นั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถใช้งานเบอร์จีนของ eSender นะคะ ได้ฟรีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ วันค่ะทุกคนเออ
ว้าว ให้เพื่อนๆนะคะ กรอกโค้ดที่ขึ้นตรงนี้เลยเป็น เอช เค ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ
อืม
ในหน้าขั้นตอนการซื้อซิมเนาะเพื่อนๆก็จะได้สิทธิ์เพิ่มจาก
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเป็น สองร้อยสิบ วันแบบฟรีๆเลย
อืม
หู ใครไปเที่ยวจีนบ่อยๆนี่คือคุ้มมาก
ใช่ อย่างเช่นพวกเราคือคุ้มมาก แล้วสำหรับใครที่แบบไปเที่ยวจีนอยากให้ลองเปิดใจไปเที่ยวจีนครั้งแรก แล้วคุณจะรู้ว่ามันต้องมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ กลับมาอย่างแน่นอน เมื่อแบบติดใจแล้วอ่ะ การใช้ eSender หรือว่าการใช้ eSIM อ่ะก็จะเป็นประโยชน์มากๆ ก็คือเราซื้อครั้งเดียวเราใช้ได้เกือบปีอะพี่จอยคุ้มมากๆเลยนะคะ
อืมใช่
อืม และสำหรับใครนะคะที่รอ plan เฉิงตูนะคะ route อุทยานนะคะ เราไปเก็บทั้งหมด ห้า อุทยานใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไปเราไปทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ เก็บ ห้า อุทยานนะคะ ใครที่รอ plan อยู่นะคะ ก็พิมพ์คำว่ารอ plan ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ plan นะ แบบเหมือนเดิมเนาะแบบละเอียดนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่จะต้องเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถเที่ยวตามรอยเราได้เลยนะคะ
แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้เนยกับพี่จอยไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย